ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ ผมก็อยู่กับรถ FRR นะครับ สำหรับรถ FRR นะครับในรุ่น EURO 5 นะครับ ต่อไปในอนาคตนะครับจะไม่เรียก 190 แรงม้า จะไม่เรียก 210 แรงม้านะครับ ต่อไปในอนาคตจะเรียกว่ารุ่นแรงม้ามาตรฐาน แล้วก็รุ่นแรงม้า สูงนะครับ รุ่นแรงม้าสูงก็ ถ้ารุ่นแรงม้ามาตรฐานนะครับ ก็ จะมีขนาดนะครับ 190 แรงม้านะครับ รุ่นแรงม้าสูงนะครับ ก็ จะเป็นรุ่น 203 แรงม้านะครับ ซึ่ง เราจะทราบได้อย่างไรนะครับว่า คันนี้เป็นรุ่นแรงม้ามาตรฐาน หรือรุ่นแรงม้าสูงนะครับ ก็ เบื้องต้นตามผมมาเลยครับ ผม จะพาไปชมครับว่า คันนั้นเป็นรุ่นแรงม้าสูงหรือรุ่นแรงม้ามาตรฐาน เรามาดูสังเกตตรงนี้เลยครับที่จะเห็นได้ชัดเลย นะครับ ต่อไป Isuzu ในรุ่น EURO 5 จะไม่ใส่แรงม้า มาสติกเกอร์ข้างรถนะครับสำหรับรุ่นคันนี้นะครับเป็นรุ่น FRR นะครับเป็นรุ่นแรงม้ามาตรฐาน ถ้าเป็นรุ่นแรงม้าสูงจะเป็น FRR-S เป็นรุ่นแรงม้าสูงนะครับ ก็สำหรับคันนี้ไม่มีขีด S ก็เป็นรุ่นแรงม้ามาตรฐานก็คือจะเป็นรุ่น190 แรงม้านะครับ แล้วก็ ด้านข้างในรุ่น EURO 3 นะครับ ข้างล่างจะเขียน EURO 3 ปัจจุบันไม่มีนะครับ ด้านข้างด้านล่างไม่มีนะครับ เป็น FRR แบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงด้านหน้า นะครับ ก็อันนี้เป็น GPS ยี่ห้อ Teletech เป็นของ Isuzu เองนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมครับ เป็นforward นะครับ ตรงด้านหน้า อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อันนี้ที่เปลี่ยนไปก็คือไม่มีแรงม้า ข้างล่างนะครับ แต่จะเป็น EURO 5 Max นะครับรุ่นใหม่นะครับ คือจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้เลยในรุ่น EURO 5 Five นะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายก็จะเป็น FRR เหมือนเดิม แต่ตรงนี้เขาใส่ปิดน่องฝั่งซ้ายมาก็เลยไม่เห็นเหมือน ตรงฝั่งขวานะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ FRR อยู่แล้วนะครับ ทั้งรุ่น 190 210 นะครับสำหรับเป็น EURO 5 ก็จะเป็นแรงม้ามาตรฐานและแรงม้าสูงสำหรับรุ่นแรงม้ามาตรฐาน หรือรุ่น 190 แรงม้านะครับ ก็จะมีรุ่นพิเศษมาอีก 1 รุ่นนะครับ ก็คือจะเป็นMax Torque นะครับ Max Torque ก็คือ เจ้าแห่งบ่อดิน หรือ torque ในกำลังนะครับกำลังสูงๆ ก็คือรุ่นนี้นะครับจะเป็นอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ 6.143 นะครับ ก็จะได้ torque ได้กำลังสูง ก็ เหมาะสำหรับงานบ่อดิน งานในไร่ระยะทางสั้นๆนะครับ ก็ ต่อไปก็คือ Max Torque ของ FRR ก็จะมี 2 รุ่นใน EURO 5 ก็คือรุ่นแรงม้ามาตรฐานและรุ่น แรงม้าสูงนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจ อยากทดสอบรถ อยากสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็ติดต่อเซลล์โอได้นะครับสำหรับเบอร์ติดต่อก็ 081-790-1245 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ